ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์
ผ่านไปในส่วนของ ช่วงถึงเคยถึงกีมินแล้วก็บทเพลงสามบทเพลงที่แตกต่างกันไปบทเพลงแรกนะครับชักไม่เข้าถาเสื้อกิติพัฒน์และก็เลเลซอนศิลปินกิ่งทองพร้อมด้วยเพลง ภาษายาวีจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็จะได้นำบทเพลงเหล่านี้มานำเสนอเผยแพร่ให้พี่น้องได้เห็นถึงวัฒนธรรมภาษาถิ่นของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และนี่คือองค์คาพยพทั้งหมดของรายการใต้ต้นตออย่าลืมนะครับพี่น้องครับต้องการในสมองมีความจำที่ดีอย่าลืมนะครับเมื่อเดียวพี่น้องได้เห็นกันไปแล้วในส่วนของ สปอร์ต การนำเสนอเดลิมอนนะครับข้าวมอนสกัดรสช็อกโกแลตกินแล้วช่วยบำรุงสมองช่วยเตือนความทรงจำไม่ให้สมองเป็นโรคอัลไซเมอร์กระหรือก่อนแวนควรนะครับ <laughs> อันคือในส่วนของ เดลิมอนข้าวมอนสกัดรสช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์ดีๆของพีไฟเน็ตเวิร์กที่จะให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือใต้ต้นตอกับวงบรรยากาศบันเทิงสาราและวัฒนธรรมทุกวัน2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มที่พี่น้องสามารถเซฟอรรถรสกันได้ ทุกวันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ www.globechannel.tv <laughs> ติดต่อผมได้3ช่องทางนะครับนี่คือเว็บไซต์ของ Globe Channel TV ใครที่เล่แล้วบอกต่อๆกันไปกันว่าเรารวมมุ่งกันทุกวันที่ Globe Channel TV กับใต้ต้นตอ หลังจากออกอากาศที่ทีวีดาวเทียมมาเป็นช่องพีควายทีวีตอนนี้มาเป็น Globe Channel เดี๋ยวก็ จะกลับขึ้นดาวเทียมปันปลื้อปันตื้อกระรื้อต่อได้เดี๋ยวใครบอกกันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้เล่ทางเว็บไซต์กันไปก่อนแล้วก็ติดต่อผมกลับมาได้3ช่องทางนะครับช่องทางแรกจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ตรงกลางจะเป็นอีเมลหลังเผือนจะเป็น Facebook กับ Facebook ก็สามารถติดต่อ S มาเป็นเผือนเป็นฟุ้งกันได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคติต่อสังคมเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็เรื่องเผือน <laughs> ติดต่อกลับกันมาได้เลยนะครับพี่น้องครับนั่นคือติดต่อกลับมาว่าได้3ช่องทาง บันเทิงสาราและวัฒนธรรมกับใต้ต้นตอโดยผมนาล่วงราเชนกิ่งทองของน้องผี เห็นที่วันนี้พี่น้องมาช่วงถึงจุดท้ายของรายการใต้ต้นตอ ก็ต้องบอก <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการเสียเวลาให้พี่น้องได้ลุ้นรับเอ็มแม็กกันไปก่อนเดี๋ยวให้พี่น้องได้ไปแลนั่งลุงกันวันนี้นะครับยังคงอยู่กับนั่งกุนปูจุเลมกิ่งทองศิลปินแห่งชาติบรมครูนั่งตะลุงศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2535 เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เอ็มแม็กหนึ่งกลองสำหรับพี่น้องเทส่ง ภาษาใต้วันละคำวันนี้คำว่าสนุกมาก สนุกมากภาษาใต้กูว่าร้อยนัดนกย่างเรงนกจังหู้ ชัดได้เรงออก แปลว่านุกมากทางเป็นอยู่ที่คำถามถ้าคำถามว่า เก่งร้อยไหม ร้อยอย่างเร่งนั่นคือว่าแกงร้อยแต่ถ้าถามว่า เล่รายการใต้ต้นตอร้อยไหมร้อยอย่างเร่งกันนุกมากเหมือนกันก็สนุกมากเหมือนกันนะครับอยู่ที่คำถามบางทีคำว่า ร้อยนัด ร้อยอย่างหู้เนี่ย ถ้าถามว่ากินอาหารอร่อยไหม กินแกงอร่อยไหมก็ว่าร้อยจังหู้แสดงว่าแกงนั้นอร่อยแต่ถ้าถามว่า ดูรายการใต้ต้นตอสนุกไหมคำพูดเดียวกันครับพี่น้องครับแต่ว่าความหมายต่างกันแล้ว ร้อยอย่างเร่งแสดงว่าสนุกมาก <laughs> นี่คือภาษาใต้ที่มันมั่วตัวมันคั่วเคย <laughs> ได้แก่หมายเลขนี้ครับพี่น้องครับได้รับไอ้แม็กไปหนึ่งกล่องนะครับไอ้แม็กสกัดมาจากรักปลาไหลเผือกใหญ่ทำให้นี่คืออาหารเสริมนกเขานกเขาเล็กกลายเป็นนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาแข้งนกเขาแข้งกลายเป็นนกเขาทนด้วยไอ้แม็กเอาเลยครับพี่น้องครับแล้วก็คงถึงเวลาที่จะให้พี่น้องได้ไปเซฟอรรถรสของ หนังตะลุงศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค ศิลปะการแสดงหนังตะลุงแบบรูปแบบเต็มกระบวนการแสดงศิลปะแบบแท้จริงแบบในหนาล่วงทำเรียกก็เรียกทอล์กโชว์แบบสาธิต แต่ว่าตอนนี้ให้พี่น้องได้เซฟหนังตะลุงที่เป็นรูปแบบของหนังตะลุงโดยแท้จริงนะครับกับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นะครับหนังตะลุงจูเหลียมกิ่งทองนะครับเรื่องศึกสายเลือดหลังจากนั้นพบกับบทเพลง4บทเพลงนะครับบทเพลงแรกศิลปินกิ่งทองบทเพลงที่2ทางชีวิตมวลโคจรบทเพลงที่3กูจีบาบทเพลงที่4คนใต้พลัดถิ่นแม่นนำส้นนะครับนี่คือ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปสิ่งที่พี่น้องได้สัมผัสจากรายการใต้ต้นตอและผมก็ถือโอกาสกราบลากันไปเลยนะครับพบกันต่อเช้าแล้ว2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
จะขอกล่าวโจมท้าวกเวนราชผู้บังอาจท้าว ชาญสนาม ได้ปกป้องครองเมืองสิ้นลับแล้วเขตนี้ข้าม ฉันมีความเก่งกล้าไปยิ่งกว่าผู้ใด มีธิดากำพร้า เพราะแม่ของธิดาตาย ชื่อโชมชายบุษบา ดูหน้าตาแม่แจ่มใส เป็นสามนุษย์และสุดเลิศประเสริฐไปกว่าใครๆ อันผู้ใดอยากได้เจ้าลูกสาวยักษ์ นับอายุอานาม22 ปี แล้วตกปีนี้รูปรวย มันสวยนัก และจังมีพวกลุ่มแล้วไอ้นุ่มยักษ์ ที่มีฤทธิ์มากนัก จากแดนเมืองชื่อว่ายักษ์ควาเล็บ มันแคบมาสู่คอ ชื่อว่ายักษ์ควาเล็บมันรีบมาสู่คอ เพราะลูกพอช่วยนักพวกนุ่มยักษ์มารู้เรื่อง มียักษ์ควายเล็บมาสู่ขอพระธิดาบุษบาของพระเจ้า คนสวย <laughs> ไม่ทราบว่ามันเป็น บุญหรือเป็นกรรมอย่างไร ฉันก็ยักษ์แล้วมเหสีฉันก็ยักษ์ แต่ว่าลูกสาวเกิดมาเป็นสาวมนุษย์ที่สวยงามก็จะมีความปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด ถือได้ว่า ลูกหรือเด็กคนนี้มันมีบุญชื่อบุษบาได้ชุบเลี้ยงมาใหญ่โตอายุ22 ปี ตอนนี้ไอ้ควาเล็บหนุ่มยักษ์ที่ลือชาปรากฏที่สุดในจักรวาลนะคือมันเป็นโจมโหดร้าย ปล้นที่ไหนก็มันทั้งนั้น มันทั้งนั้นมันเป็นไอ้หนุ่มนักเลงยักษ์ที่เก่งกล้า มันมาสู่ขอ ข้าพเจ้าได้ บอกว่าตกลง แล้วก็เดือน 11นี้แน่ๆ ที่จะ ให้มันแต่งงานกับหนูบุษบาแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกลูกสาว ถ้าบอกเกรงว่าลูกมันจะเบี้ยวเกรงว่าลูกมันจะไม่เอา ก็เลยเงียบแต่เวลานี้มีอีก15 วัน เวลาที่ควานเล่มันจะมาแต่งงาน ข้าพเจ้าจำเป็นต้อง บอกมัน <laughs> ต้องบอกมันว่าให้เตรียมตัวเข้าสู่พิธีวิวาห์กับไอ้ยักษ์หนุ่มฟ้าแลบนะผู้เกรียงไกร หากบอกลูกสาวเจ้ามาปฏิเสธ และโจมันเมธนั้นจะคิดชนิดไหน จากตำหนักที่ประทับปงจอมชาญชัยแล้วเสด็จไปที่ห้อง ของพระธิดา มาถึงหน้าห้องเจ้า ลูกเจ้าก็มาพบและตุนู
ไหวบังคมเด็จพ่อ
สวัสดีลูกพ่อ <laughs>
วันนี้พระองค์ท่านได้เสด็จมาถึงหน้าตำหนักของลูกมีอะไรแล้วเพคะดูไม่ได้มาที่นี่ช้านานแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่มีเรื่องก็ขี้เกียจจะเดินผ่านมานะเพราะเห็นว่าจำพวก วัยเดียวกับลูกเขานั่งคุยกันอยู่ก็เกรงว่าจะเป็นการขัดคอแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่พ่อจำเป็นต้องมาฮะ
เรื่องอะไรเพคะ
เรื่องแต่งงานลูกอะสิ
เรื่องแต่งงาน
ใช่
แต่งงานอะไรลูกไม่เคยรู้เรื่อง
ก็นั่นแหละที่รู้เท่าวันนี้เลยเป็นไง
รู้ยังไงลูกจะแต่งกับใคร
ลูกเอ้ย6 เดือนแล้ว ที่ไอ้ยักษ์หนุ่มผู้หนึ่งที่มันมีฤทธิ์อันเกรียงไกรนะแล้วก็อันดับพาน อันดับหนึ่ง ในอาณาจักรนี้ ใครก็เกรงเดชมันทั้งนั้น
เอาอะไร ผู้ที่เขาเกรงใจกันทั้งทวีปพ่อจะมาให้แต่งงานกับลูก
ใช่
โอ้ยชื่ออะไรล่ะ
ไอ้เจ้าหนุ่มยักษ์ควาเล็บ
ควาแลบ
ใช่
พ่อจ๋า
ทำไม
ดินแดนใดที่กำลังจะร้ายเหตุผลดินแดนไหนที่ร้าย ธรรมะหรือไม่มีศาสนา เราควรที่จะ ปรับปรุงดินแดนแห่งนั้นให้มีบุคคลผู้ที่รู้ธรรมะแล้วก็ผู้ที่มีศาสนาเข้ามาอาศัยอยู่ เพื่อจะได้เผยแพร่ธรรมะเผยแพร่ ความจริงใจความจริงให้ประชาชนเขารู้เรื่อง ดินแดนยักษ์ในอาณาจักรศิลลับของพ่อนี้ ไม่เคยมีศาสนาไม่เคยมีธรรมะ แต่ลูกคิดว่า อย่าเอาตัวอย่างยักษ์ควาแลบเข้ามาเป็นเขยเลย
ทำไม
มันจะทำให้ล่าหลังเกินไป ยุคปัจจุบันพ่อมันเป็นยุคเหตุผลไม่ใช่ยุคก่อนพุทธกาลไม่ใช่ยุคโบราณกาลนะ
มึงพูดเก่งนี่มึงพูดเก่งนี่
ก็ใช่สิเพราะหนูต้องการพัฒนาให้บ้านเมืองล่ะมีหลักความจริงเข้ามาใช้มีหลักกฎหมายมาใช้เพราะสังคมยุคปัจจุบันมันไม่ใช่สังคมดึกดำบรรพ์ ลูกไม่เอาหรอกพ่อ
มึงไม่เอา
ใช่
และหมายความว่ามึงมีแควนไว้เลยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีแล้วที่กูให้มึงแต่งกับไอ้ควาเล็บทำไมมึงไม่เอา
ก็เพราะไม่ชอบเขาว่าปลูกเรือนตามผู้อยู่ผูกอู่ตามผู้นอน
เฮ้ผูกอู่ตามผู้นอน ไอ้นี่มัน เป็นเรื่องดื้อรั้น แสดงว่ามึงนะ ศึกษาสูงสูงก็เลยมาเถียงพ่อเถียงผู้ให้กำเนิดใช่ไหม ใช้ไม่ได้
อ้าว แล้วถ้าหากว่าลูกไปได้กับเจ้าควาแลบ บังเกิดผิดไป คือสามีกับภรรยาไม่เข้ากันได้ นะ แล้วใครเป็นผู้ทุกข์ล่ะพ่อทุกข์ กับลูกหรือเปล่าล่ะในขณะที่ลูกไปร่วมเรือนร่วมยาวอยู่กับควาแลบถ้าควาแลบมันเกิดทารุณโหดได้มันเตะมันตีมันเมามันไม้มันข่มเหงใจทุกวันพ่อทุกข์กับลูกไหม
มันจะดูร้ายกับผู้อื่นแต่กับเมียมันคงไม่ทำ
ไอ้คงไม่ทำหมายความว่ายังไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ก็ฉันไม่เอาหรอกพ่อ
ก็แสดงว่ามึงมีแขวนไว้แล้ว
ไม่มี
ถ้าไม่มีมึงต้องเอา
ไม่เอา
เด็กอัปรีนี่
พ่อ จะหาว่าลูกอัปรีศรีกบางก็แล้วแต่ แต่พ่อผู้เป็นยักษ์ไม่เชื่อเหตุผล
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้ามึงหลบหลีกไม่ยอมแต่งงานกับพระเล็บตามคำที่กูตกลงกับมัน
ใช่
กูขายหน้า มึงต้องไปหาเอาเองให้ได้ภายใน7 วัน 7 วันนี้มึงต้องไปหาเอาเองให้ได้ภายใน7 วันนี้ถ้าหาไม่ได้7 วันนะบังเกิดพระเล็บมันมา มันก็จะต้องติเตียนพ่อแล้วก็ติเตียนมึงมันหาว่าพ่อนี่แก่ใช่เปล่า
ก็ไม่แก่เปล่าหรอกยิ่งแก่ยิ่งสร้างความผิด
อ๋ออีเด็กอัปรีนี่ ไป มึงหามาให้ได้ เอา10 วันก็แล้วกันกู ยืดอยู่ให้มึง10 วันถ้า10 วันหามาไม่ได้ แม้กูจะเป็นพ่อมึงก็จริง กูจะฆ่ามึงให้ตาย เพราะกูไม่สามารถจะทนต่อการเหยียดหยามคนจะคว้าเล็บได้ ไปหาให้ได้ภายใน10 วันไม่ได้ตาย แล้วเมื่อสั่งเสร็จแล้วอยากเสด็จกลับตำหนัก ลูกเต้ารักควังกรรมที่ตันพอมาลำพัน รายเหตุผลไม่เหมือนคน ที่มีศาสนา
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า